สวัสดีครับ สภาพ วันนี้เป็นช่วงเช้าของวันที่หกเย้ ใดๆคือไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ ใดๆคือแบบว่า เฮ้ยวันที่หกแล้วแป๊บเดียวคือแบบ ถึงวันที่หกแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เจ็ดแล้วคือเก่งมาก เช้าเย็นนะคะ วันหนึ่งสองรอบนะคะ ในช่วงกักตัว ยังไง น้ำหนักเราก็ต้องลด หอบมาก ปกติจะยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดนะคะ วันนี้สี่สิบ หอบค่ะ ตอนนี้คือพูดไม่ได้ ขนาดพูดไม่ได้ <laughs> โศกเช่นเคยค่ะ สุดยอดมาก แอโรบิกนะคะ แล้วก็ต่อด้วย cardio เบเบ้เหมือนเดิมนะคะ ออของเบเบ้นี่คือเน้นเผาผลาญมากเลยนะคะ สมมุติว่าเราออกประมาณ ยี่สิบห้า นาที นั่งอีกประมาณ สิบห้า นาที คือเหงื่อก็ยังไหลอยู่ คือแบบมันยังเผาผลาญอยู่อะค่ะ คือสุดยอดจริง นางเก่งจริง แล้วก็การต่อท่าต่ออะไรเงี้ย คือไหลลื่นไปจนจบคลิปเลย สุดยอดค่ะ ลองไปตามดูนะคะเบเบ้ เก่งมากค่ะ ทั้งพูด แล้วก็สอนเราด้วย ออกกำลังกายไปด้วย ไอเราออกกำลังกายอย่างเดียวยังหายใจไม่ทันเลย แต่นางคือ entertain เราด้วยพูดด้วย เก่งมาก ใน YouTube ตอนนี้มีคนติดตามเป็นล้านนะคะ ถือว่าสุดยอด แต่แบบเนี่ยค่ะ อันนี้คือนัดพักได้ประมาณสัก หนึ่งนาทีได้แหละ แต่เหงื่อคือยัง โซกเหมือนเราออกกำลังกายอยู่อะ ดูดิ สุดมาก สุด แต่ก็ภูมิใจค่ะ ทำได้ เฮ้ย ก็ดีใจอะวันที่หกแล้วอะเช้าเย็นอะ น้ำหนักลงไม่ลงไม่รู้ค่ะ แต่เบาตัวแล้วมันก็โล่ง มันเบาตัวน่ะ มัน มันโอเคค่ะ มัน happy และผิวแบบดูดีขึ้นเยอะมากเลย คือผ่องมากเลย มันเหมือนมันขับเหงื่อขับอะไรออกมาอย่างเงี้ย เหงื่อออกเยอะมาก โซกมาก ถ้าถอดเสื้อได้เหมือนผู้ชายก็จะถอด แต่ไม่ได้ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายมาส่งการบ้านวันที่หกแล้วนะจ๊ะที่รัก